สวัสดีค่ะ สวัสดี FC แฟนช่องทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ จะมาปล่อยสูตรรายวันเด็ดๆให้แฟนช่องได้พิจารณาคือเก่าน้ำชม ในคลิปนี้จะพามาตาม สูตรหวยรายวันเด็ดๆ สูตรฮานอยของงวดวันพฤหัสบดีที่ 18 เมษายน 2567 นะคะ ก่อนอื่นผู้ใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อที่จะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆที่ทั้งช่องได้นำเสนอเด้อค่ะเด้อเมื่อวานนี้นะคะ เลขของช่องแพรพารวยเฮากะบ่เฮ็ดให้ผิดหวังคือเก่าน้ำชม ในคลิปนี้จะมีสูตรของแม่ริมโขง สูตรเซียนวาปีปทุมแล้วก็สูตรของอาจารย์ต้อยให้พิจารณาคือเก่าน้ำชม หลังจากเมื่อวานนี้ จะมาให้เบิ่งก่อนนะคะ ว่าเลขเข้าจังใดแน่นะคะเมื่อวานนี้ จะไม่เบิ่งสูตรของแม่ริมโขงก่อนน้ำชมเมื่อวานนี้ สูตรแม่ริมโขงบ่เฮ็ดให้ผิดหวังคือเก่านะคะ ผู้ใดได้เอาตัวเลขกับแม่ริมโขงไปเสี่ยงโชคเสี่ยงมันเน้นตั้งแต่เฉพาะกิจจนฮอด VIP น้ำชม เมื่อวานนี้มาน้อยกาชาดกับน้อย VIP นะคะ VIP เข้า7557ตัวนี้เป็นตัวเน้นจังๆน้ำชม ผู้ใดได้โชคได้มานก็ยินดีนำเนาะค่ะเมื่อวานนี้ แล้วก็ในคลิปนี้มีสูตรของอาจารย์ต้อยเนาะค่ะ สูตรของอาจารย์ต้อยเมื่อวานนี้กะมาปังๆคือกันเนาะค่ะท่านผู้ชม เลขของอาจารย์ต้อยเมื่อวานนี้ที่เข้าจังๆ คือน้อย VIP นะคะ ออกบนเนาะค่ะท่านผู้ชมเมื่อวานนี้อาจารย์ต้อยจัดให้ 06 นะคะ เลข VIP เลขที่ออกคือ 060น้ำชม สูตรอาจารย์ต้อยก็คัดให้เน้นๆน้อยๆคือเก่าน้ำชมมื้อนี้สูตรของอาจารย์ต้อย แล้วก็สูตรแม่ริมโขงได้คัดออกมาให้พิจารณาแล้วค่ะท่านผู้ชมในมื้อนี้เป็นงวดวันพฤหัสบดีที่ 18 นะคะ สูตรของแม่ริมโขงมื้อนี้ได้คัดชุดเต็มออกมาให้10 ชุด 10 หาง แล้วก็มีเลขเบิ้ลอีก 2 ชุด 2 หางท่านผู้ชมมื้อนี้สายวิ่งสายรูดนะคะ จัดให้มี9กับ 0 จัดคู่ให้มี 39 29 19 09 01 02 03 79 49 แล้วก็ 04 นะคะ เน้นให้หาชุดหาหางเน้นๆคือเก่าคือ 39 01 02 04 แล้วก็79เน้นๆน้ำชมเลขเบิ้ลสายเบิ้ลนะคะ ผู้ใดมักเลขเบิ้ลจัดให้2ชุดคือ 00 กับ 99 นะคะ นี่คือ ชุดเต็มแล้วก็เลข2ตัวงวดนี้น้ำชมของสูตรแม่ริมโขงนะคะ งวดนี้เลข3ตัวคัดให้3ชุด3หางคือเก่าคือ 002 102 และก็039นะคะ มักชอบแคปหน้าจอไว้ได้เลยเด้อค่ะเด้อสูตรฮานอยมัดร่วมเล่นได้ตั้งแต่เฉพาะกิจไปจนฮอด VIP นะคะ สูตรแม่ริมโขงงวดวันพฤหัส และก็สูตรของอาจารย์ต้อยนะคะเมื่อวานนี้ก็เข้า VIP นะคะคุณผู้ชม มื้อนี้คัดออกมาชุดเต็มให้พิจารณาคือเก่าค่ะ สูตรของอาจารย์ต้อยเฮ้างวดวันพฤหัสบดี ที่ 18 เมษายนคุณผู้ชมมื้อนี้อาจารย์ต้อยคัดให้ เลขวิ่งเลขแลนมี3กับ4นะคะ เน้นบนล่างน้ำชมแล้วก็จับคู่ให้ กลับไปกลับมามี8ชุด8หางคือ 8338 9339 7447 แล้วก็9449นะคะ นี่คือชุดเต็มสูตรอาจารย์ต้อยงวดวันพฤหัสนี้มักชอบสูตรอาจารย์เฮากะแคปหน้าจอไว้ได้เลยเลยค่ะเด้อแล้วก็ในคลิปนี้นะคะ จะมีสูตรของเซียนวาปีปทุม ให้พิจารณาคือเก่าน้ำชม เมื่อวานนี้เลขพอเฮานะคะ เพิ่นว่าบ่เข้าน้อยก็เข้าหลายก็มาเต็มๆเนาะค่ะสำหรับ สูตรของพ่อเฮาเมื่อวานนี้ เข้าน้อยปกติน้ำชม74มาตรงๆเนาะค่ะ ยินดีกับคนที่ได้โชคได้มาเนาะค่ะเมื่อวานนี้ มื้อนี้น้องชมผู้ใดได้โชคได้มานไปแล้วนะคะ พิจารณาเอานะคะ งวดนี้จะได้เป็นแนวทางตัวใดแบบใดที่เป็นช่องเฮาพิจารณาเอาเด้อค่ะเด้อมักชอบกับสูตรท่านใดนะคะจังพิจารณาเอานะคะ แนวทางก็คือแนวทางนะคะคุณผู้ชมไปติดตามรับชมรับฟังจากปากของพ่อเฮาให้พ่อเฮาเป็นคน confirm ให้พร้อมๆกันได้เลยค่ะ พ่อสวัสดีค่ะพ่อ
เออโอ้เวลา
ค่ะโอ้มื้อนี้ก็ได้เวลานัดหมายเนาะพ่อเนาะ ลงสูตรรายวันให้แฟนช่องได้พิจารณาคือเก่าเนาะพ่อโอ้กินข้าวกินน้ำไปพ่อ
เวลาเพราะว่าที่ไป
<laughs> ค่ะ โอ้ค่ะ
เขาเบิ่งโทรศัพท์ให้
ค่ะมื้อนี้พ่อเฮาก็ยากเวียกเนาะค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวฟ้าวๆลงเลยเนาะพ่อเนาะ เพราะว่าเมื่อวานนี้เลขพ่อเฮาก็มาน้อยปกติจังๆอยู่เนาะค่ะสำหรับเลข74เนาะพ่อบ่เข้าน้อยก็เข้าหลายคือเก่าเนาะค่ะ มื้อนี้ลงแนวทางของงวดวันพฤหัสบดีเนาะพ่อเอ้า มื้อนี้เลขวิ่งเลขแล่นได้ตัวใดครับพ่อมื้อนี้
วิ่ง2กับ3นั่นล่ะ
วิ่ง2กับ3เนาะค่ะอ้าวจับคู่ครับพ่อ
จับคู่มี20 21 25
จับคู่มี20 21แล้วก็25แล้วพ่อ
เออ
ค่ะ
ตอนนี้ก็30 35 36
แล้วก็มี30 35แล้วก็36ค่ะพ่อ
เออตอนนี้ก็มี42 45 46
ค่ะ42 45แล้วก็46ค่ะพ่อ
เออบัดนี้ก็14 15
14แล้วก็15ค่ะพ่อ
เออแล้วก็91
อีกชุดหนึ่งคือ91นะคะ จัดชุดเต็มให้คือเก่าเนาะพ่อแล้วก็เลขหลักร้อยได้ตัวใดพ่อมันนี่
เออนั่นแหละล่ะ หลักร้อยได้7กับ8นั่นล่ะ
หลักร้อย ได้7กับ8นะคะพ่อเนาะ อ้าวเดี๋ยวทวนตัวเลขของพ่อเฮาก่อนนะคุณผู้ชมค่อยเน้นให้แฟนช่องคือเก่าเนาะค่ะมื้อนี้พ่อเฮาจัดชุดเต็มให้12ชุดคือเก่าเดี๋ยวเพิ่นจะเน้นให้น้อยๆนะคะมี20
เออ
21 25 30 35 36 42 45 46 14 15แล้วก็91ถูกต้องนะพ่อ
เออ
ค่ะที่นี่ก็เน้นให้แฟนช่องนี่ค่ะพ่องวดนี้ ตัวใดเนี่ย
มี20 25
เน้นไปที่20 25ค่ะพ่อ
เออ30แล้วก็36
30แล้วก็36ค่ะพ่อ
เออแล้วก็42 46
แล้วก็42แล้วก็ อีกชุดหนึ่งคือ46เนาะค่ะ พิจารณาเอาเนาะค่ะนี่คือชุดเต็มแล้วก็ตัวเน้นของพ่อเฮานะคะงวดนี้ก็มั่นใจคือเก่าเด้อพ่อรายวันเฮา
เออนั่นล่ะ เออมันใจคือเก่าลูก
ค่ะงวดนี้ขอให้แตกหลายๆรอบนะพ่อเนาะให้แฟนช่องได้โชคได้หมานเนาะค่ะขอบพระคุณพ่อหลายๆเด้อค่ะเด้อ
แม่นบ้านก็แน่นอนเดียวเออ
ค่ะ มื้อนี้ก็ขอให้เขาหลายๆรอบกะ แฟนช่องเฮาผู้ใดได้เข้ามารับชมรับฟังก็ขอให้ได้โชคได้หมานกับพ่อนะคะขอบพระคุณพ่อหลายๆค่ะพ่อสวัสดีค่ะ
สวัสดี
ค่ะท่านผู้ชม ก็คงจะได้ยินแล้วนะคะนี่คือ ชุดเต็มของเซียนวาปีปทุมสูตรหวยรายวันนะคะฮานอยของงวดวันพฤหัสบดีที่18เมษายน67ท่านผู้ชมมื้อนี้พอเฮาจัดชุดเต็มให้เน้นๆคือเก่านะคะผู้ใดมักเลข3ตัวพอเฮาบอกว่าให้เอาหลักร้อยไปใส่มี7กับ8ท่านผู้ชม เลขโตเน้นงวดนี้พอเฮาเน้นให้6ชุด6หางคือเก่านะคะมี20 25 30 36 42 แล้วก็46 เน้นๆน้องชม นี่คือทั้งเบิดทั้งมวลนะคะ สูตรเซียนวาปีปทุม ผู้ใดมักชอบสูตรกระเพาะเฮากะแคปหน้าจอไว้พิจารณาได้เลยเด้อค่ะเด้องวดนี้ ผู้ใดได้เข้ามารับชมรับฟังนะคะ ได้เอาตัวเลขของช่องแพรพารวยเฮาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงหมานก็ขอให้ทุกท่านทุกคนนะคะ จงมีโชคมีชัยโชคโชคมันมานิ่งตุกปังกันสุขุสุขคนค่ะ สวัสดีค่ะ